ย้อนกลับไปเมื่อ 25 ปีก่อนนะครับผมได้มีหุ่นเหล็กตัวหนึ่งที่ได้ถูกขนานนามว่าผู้ขับขี่ของมันนั้นก็คือแบทแมนแห่งญี่ปุ่น ใช่แล้วผมวันนี้เราน่าจะมาพูดถึง The Big O หุ่นแท่งเหล็กดำขวัญใจใครหลายๆคนนั่นเอง ซึ่งต้องขอบอกก่อนนะครับผมว่าดีไซน์ของ The Big O นั้นจนถึงทุกวันนี้นะครับผมมันได้ถูกขนานนามว่าเป็นหุ่นยนต์แท่งเหล็กดำนะครับผมซึ่งรสนิยมที่ว่าไอหุ่นยนต์นี้มันดูสวยหรือว่ามันดูขี้เหร่อันนี้ต้องขึ้นอยู่กับว่าใครหลายๆคนนะผมจะเป็นพิจารณา ซึ่งหลายคนนะครับผมถ้าเกิดว่ารับไม่ได้กับดีไซน์ของ The Big O นั้นมันนั่นก็เข้าใจได้ แต่ถ้าเกิดพูดตามความสัตย์จริงนะผมก็ยอมรับเลยว่าดีไซน์ของ The Big O นั้นมันไม่ได้มีความงามตามกระแสนิยมสักเท่าไหร่ มันนั้นไม่ได้มีกลไกเกาะแตกแปลงร่างสุดอลังการ ไม่มีปีกใหญ่โตเวอร์วังเพื่อเรียกแขกแต่เมื่อย้อนเวลากลับไปนะผมเมื่อ 25 ปีก่อน ในวันที่ซีรีส์เรื่องนี้นั้นได้ออกฉายหลายคนนะผมก็คงจะคุ้นชื่อกับเสียงเรียกของโรเจอร์สมิธตัวเอกของเรื่องที่ว่า Big O Showtime ประสานเข้ากับดนตรีออเคสตราสุดยิ่งใหญ่ของโทชิฮิโกะซาฮาชิและข้อความนะผมก็เด้งขึ้นมาบนจอมอนิเตอร์ในห้องนักบินว่า Cast in the name of God ye not guilty ซึ่งแปลได้ง่ายๆนะผมคือว่าในนามแห่งพระเจ้าแล้วเจ้านั้นนะไม่มีความผิด และด้วยวลีฮิตเหล่านี้นะผมก็ทำให้หลายๆคนนั้นตกหลุมรักหุ่นนี้อย่างจัง แบบกูไม่กลับเลยก็ว่าได้ ซึ่งพูดได้เลยครับผมว่าในตัวของ The Big O นั้นมันได้ทำการรวบรวมทุกสิ่งนะผมที่เรียกว่าความโรแมนติกเอาไว้ จากหุ่นยนต์ยักษ์สู่ฮีโร่สวมชุดเกราะจากการ์ตูนอเมริกันสู่หนังแปลงร่างญี่ปุ่น จากหัวรถจักรไอน้ำสู่เครื่องตอกเสาเข็มขนาดยักษ์และเมื่อนำเหล่านี้มารวมกันนะผมมันนั้นก็ทำให้เกิดดีไซน์ที่ดูแปลกใหม่และดูโดดเด่นขึ้นมา โดยดีไซน์ของ The Big O นะผมไม่ได้แค่ไล่ตามความแข็งแกร่งหรือความแปลกใหม่แบบตื้นเขิน แต่มันยังสร้างบนปรัชญาความงามที่สมบูรณ์และเป็นเอกลักษณ์ของผู้ออกแบบอย่างคุณเคอิจิซาโตะซึ่งถือว่าเป็นการออกแบบสวนกระแสนิยมของสไตล์การออกแบบหุ่นยนต์ในยุคนั้นอย่างสิ้นเชิง โดยตามบทสัมภาษณ์ของคุณซาโตะนะครับผมจริงๆแล้วโปรเจกต์ Big O นั้นทั้งหมดนั้นเริ่มมาจากไอเดียของตัวเขาเอง เขานั้นอยากสร้างผลงานที่ผสมผสานสไตล์การ์ตูนอเมริกัน หรือก็คือ comic บวกเข้ากับแนวสืบสวนสอบสวน และศิลปะแบบอาร์ตดีโคเข้าด้วยกัน โดยมีเมืองพาราดัมซิตี้นั้นเป็นฉากหลังของเรื่อง เป็นตัวกำหนดโทน และบังคับให้ดีไซน์ของหุ่นนั้นต้องเต็มไปด้วยบรรยากาศที่เต็มไปด้วยความลึกลับ และความโหยหาอดีต และด้วยคอนเซปต์หลักเหล่านี้นะผม ซึ่งผลที่ได้ก็คือว่าเรานั้นจะได้หุ่นยนต์ก้อนเหล็กยักษ์ที่นิ่งสนิทดังขุนเขา ซึ่งประโยคสั้นๆนี้ผมก็นำมาสู่บิ๊กโอที่เราเห็นในปัจจุบัน ที่ดูแน่นหนาและมั่นคง ซึ่งพูดง่ายก็ผมว่ามันนั้นถือว่าเป็นหุ่นยนต์นะครับผมที่เข้ากับธีมปราการเหล็กไหลสูงตระหง่านเฉียดฟ้าอย่างชัดเจน ซึ่งแนวคิดหลักในการออกแบบของคุณซาโต้นะครับผมก็คือการตั้งใจทำให้สวนทางกับกระแสหลักเขานั้นมองว่าอนิเมะหุ่นยนต์ในตอนนั้นหุ่นพระเอกนั้นเริ่มเพรียวและขยับคล่องแคล่วเหมือนกับตัวมนุษย์มากขึ้นเรื่อยๆและเพื่อที่จะสร้างความแตกต่างนะผมเขานั้นจึงอยากสร้างหุ่นยนต์ที่ไม่ค่อยขยับและด้วยแนวคิดที่ว่าอนิเมะหุ่นยนต์กับหนังแปลงร่างคือพี่น้องกันคุณซาโต้นะผมจึงพยายามจำลองเทคนิคผิวสัมผัสและชุดยางในการแปลงร่างลงไปในอนิเมะโดยไอเดียนี้ผมมาจากหนังแปลงร่างยุคแรกๆอย่างเทสุจินหุ่นเหล็กหมายเลข 28 โกที่ใช้นักแสดงสวมชุดนะครับผมมาแสดง ซึ่งให้ภาพลักษณ์นั้นดูแน่นหนาเทอะทะและเต็มไปด้วยน้ำหนักเหมือนกับก้อนเหล็กยักษ์จริงๆ แต่ลักษณะเด่นนี้นะผมก็นำมาซึ่งปัญหาใหญ่ ถ้าเกิดว่าขยับตัวช้าแล้วก็มันน่าจะดูกากหรืออ่อนแอขึ้นมาในทันที ซึ่งโจทย์ยากนะครับผมก็คือว่าทำยังไงให้มันนั้นไม่ค่อยขยับแต่ก็ดูแข็งแกร่ง ซึ่งคำตอบสุดท้ายที่เขาได้นะผมนั่นคืออาวุธหลักที่มีชื่อว่า Sudden Impact มันนั่นก็คือหมัดเหล็กแบบติดลูกสูบนั่นเองครับผมที่ทำให้ The Big O นะผมไม่ต้องใช้ท่าต่อสู้ที่ซับซ้อนแค่อาศัยแค่การโจมตีที่หนักหน่วงเพียงหมัดเดียวนะผมก็แสดงพลังแห่งการทำลายล้างที่กดข่มศัตรูได้อย่างราบคาบโดยคุณซาโต้นะผมตั้งใจออกแบบให้ Big O นั้นมีกลิ่นอายของของเลียนแบบ นั่นคือเหตุผลที่เวลาเห็น Big O ครั้งแรกนะครับผมแล้วน่าจะรู้สึกว่าทำไมไอหุ่นตัวนี้นะมันเหมือนกับเคยเห็นที่ไหนมาก่อน ใช่เลยครับผมมันนั้นเป็นการผสมโครงร่างของหุ่นรุ่นบรรพบุรุษอย่างเทสุจินหุ่นเหล็กหมายเลข 28 เจือปนเข้ากับภาพของมาชินก้าแซดและแถมยังได้มีกลิ่นอายนะครับผมของไอออนไจแอนจากอเมริกาอีกด้วย และแถมยังใส่ภาพความเป็นย้อนยุคนะผมทางด้านอุตสาหกรรมอย่างหมุดยึดของหัวรถจักรไอน้ำลงไปซึ่งจุดประสงค์นะผมเพื่อที่จะกระตุ้นความรู้สึกโหยหาอดีตของผู้ชม และในขณะเดียวกันนะผมการผสมผสานที่ดูแปลกตานี้ก็สร้างความรู้สึกลึกลับที่คุ้นเคยบวกเข้ากับธีมหลักของเรื่องนะผมก็คือความทรงจำที่ถูกลืมได้อย่างสมบูรณ์แบบ และบนพื้นฐานที่คุณซาโต้ได้ออกแบบไว้อย่างอิสระนะผมทำให้ผู้กำกับทางคุณคาตายามะคาซึโยชิเขานะผมได้ขอเพิ่มอย่างหนึ่งก็คือ ขอให้มันนั้นหน้าตาดูเหมือนกับมนุษย์หน่อย ซึ่งสิ่งนี้ผมก็เป็นการเติมความลึกลับและความมีชีวิตที่ไม่ใช่เครื่องจักรนะครับผมให้กับทางบิ๊กโอทำให้มันนั้นไม่ใช่แค่เครื่องจักรสงครามแต่มันนั้นดูเหมือนกับพยานผู้เงียบงันในเรื่องราว โดยใบหน้านี้นั้นได้รับแรงบันดาลใจจากฮีโร่ของคุณอิชิโนโมริโชทาโร่อย่างทางอินาซูแมนและคิไคเดอร์โดยรอยบากบนหน้าที่เหมือนกับรอยเย็บนั้นก็คือหลักฐานชั้นดี ส่วนอาวุธของบิ๊กโอนะผมก็แสดงความเป็นลูกผสมออกมาอย่างชัดเจน คุณน่าจะเห็นทั้งปืนไฟที่ดูแน่นหนาแบบหุ่นสาย real robot อาวุธเวอร์วังอลังการแบบ super robot และมีความสามารถสุดเวอร์วังอลังการแบบฮีโร่โทคุฮัตสึโดยเฉพาะอย่างยิ่งนักบินอย่างทางโรเจอร์สมิธนะครับผมโดยอาชีพของเขานั่นคือนักเจรจาที่เจรจาทีนี่ล่มตลอด แต่เขานะผมก็มีประสบการณ์ต่อสู้สุดโชกโชน ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะผมอาจจะเป็นเพราะว่าพี่แกนั้นเจรจาล่มตลอดเลยต้องฝึกศิลปะการต่อสู้เอาไว้ข่มขู่หรือเปล่า แต่อย่างที่กล่าวไปนะครับผมอนิเมะเรื่องนี้นะคือการลดการเคลื่อนไหวที่ไม่จำเป็น เพิ่มแรงปะทะที่ดูหนักแน่น และเมื่อบวกเข้ากับดีไซน์หนาๆของ Big O นะครับผมสไตล์การต่อสู้ของโรเจอร์สมิธนั้นจึงเน้นไปที่การจับจุดอ่อนของคู่ต่อสู้ แล้วใช้อาวุธที่เหมาะสมนะครับผมยิงอัดเข้าไปเน้นๆ โดยตามสเปคของ Big O นะครับผมมันนั้นเป็นหุ่นสายผ้าผืนและเน้นการโจมตีหนักโดยความคล่องตัวของมันนั้นจึงต่ำมาก แต่แลกมาด้วยเกราะนะครับผม super alloy หรือคือโลหะผสมพิเศษที่แข็งแกร่งผิดมนุษย์มนาแค่ยกแขนขึ้นตั้งการ์ดนะครับผมก็กันการโจมตีระยะไกลได้แทบทุกชนิดทำให้ศัตรูนะครับผมต้องบีบเข้ามาต่อสู้ระยะประชิดแทน ซึ่งพอมาเข้าสู่ระยะประชิดนะครับผมมันก็เข้าทาง Big O พอดี มันนั้นเป็นการบีบให้คู่ต่อสู้นั้นเล่นตามเกม โดยอาวุธที่เป็น signature ของ Big O นะผมคงหนีไม่พ้นหมัดเหล็ก Sudden Impact ที่ผมกล่าวไปก่อนหน้านี้ มันนั่นก็คือความโรแมนติกของลูกผู้ชายอย่างชัดเจน โดยมันนั้นผมจะมีสิ่งคล้ายกับเครื่องตอกเสาเข็ม เวลาใช้ท่าไม้ตาย Sudden Impact นะครับผมเขานั้นจะยืดแกนกระแทกที่ศอกออก ดูดอากาศเข้าไปอัดแน่น แล้วปล่อยหมัดนะผมพร้อมกับกระแทกแกนนี้ เพื่อจะทำการยิงอากาศอัดแรงดันสูงออกไปเป็นคลื่นกระแทก ซึ่งเรียกได้เลยว่าผมว่านี่มันนั้นเป็นหมัดเหล็กตอกเสาเข็ม และเมื่อบวกเข้ากับมุมกล้องหลายมุมในเวลาใช้ท่านี้นะผมมันนั้นไม่ใช่แค่แรงจนทะลุเกราะได้สบาย แต่ความเท่นะครับผมเอาไปเต็มร้อยเลยก็ว่าได้ และแถมท่านี้ผมยังสามารถพลิกแพลงได้อีกเยอะ เช่น คลื่นกระแทกโจมตีระยะไกลหรือถ้าเกิดว่าใช้ใต้น้ำนะผมก็สามารถดูดน้ำอัดเข้าไปเป็นแรงดันทำให้แรงนั้นไม่ตกแถมยังใช้แรงดันน้ำนะผมเป็นไอพ่นช่วยทำให้ตัวนั้นลอยขึ้นสู่ผิวน้ำได้อย่างรวดเร็วได้อีกด้วยโดยจริงๆแล้วนะผมคลื่นกระแทกจากแกนกระแทกนั้นคือ damage หลักส่วนหมัดนะครับผมมีแค่กำหนดจุดตกกระทบเท่านั้นและด้วยหลักการนี้ผมทำให้ตัวเอกนั้นสามารถประยุกต์ใช้ท่าโหดๆได้เช่นเอามือกุมหัวศัตรูแล้วยิงคลื่นกระแทกนะผมทำลายส่วนอื่นที่ไม่ได้จับไว้หรือลดแรงดันนะผมเพื่อให้คนข้างในนั้นแค่สลบแต่สำหรับบิ๊กโอนะผมที่ขาดความเร็วปัญหาก็คือว่ากว่าจะต่อยหมัดได้แต่ละทีนี่ไม่ใช่ศัตรูนั้นนะมันหลบได้แล้วอย่างนั้นเหรอซึ่งมันนั้นก็มีวิธีแก้นะครับผมนั่นก็คืออาวุธที่เอวซึ่งมันนั้นจะมีชื่อว่าสมอโมบิดิกใช่แล้วครับผมสมอโมบิดิกนี้มาจากการคารวะนิยายชื่อดังอย่างโมบิดิกนั่นเองซึ่งสมอโมบิดิกเนี่ยผมจะว่าเป็นอาวุธสารพัดประโยชน์มากใช้ได้ตั้งแต่โจมตีมัดศัตรูจนไปถึงควบคุมความสมดุลของร่างกายและเนื่องจากว่ามันนั้นเป็นการยิงด้วยจรวดนะครับผมทำให้ระยะนั้นจึงไกลมากและสามารถปรับทิศทางได้นิดหน่อยโดยโซ่เส้นเดียวนะผมก็แข็งแรงพอที่จะรับน้ำหนักมหาศาลของบิ๊กโอได้รอบม้วนโซ่ที่ตัวหุ่นนะผมก็มีแรงมหาศาลดึงศัตรูนั้นเข้ามาหรือไม่ก็ดึงตัวเองนั้นเข้าไปหาศัตรูได้ซึ่งทางบิ๊กโอนะผมก็เคยโชว์ท่าโหดด้วยการใช้แรงกระชากนะครับผมตอนยิงจรวดเจาะทะลุศัตรูในระยะประชิดมาแล้วและด้วยประสบการณ์การต่อสู้นะครับผมของโรเจอร์สมิธอาวุธนี้นั้นจึงสามารถกลบจุดอ่อนเรื่องความช้าอืดอาดของบิ๊กโอได้เช่นยิงสมอแล้วดึงเพื่อสไลด์หลบฉุกเฉินหรือไม่ก็ทำการใช้มันนะผมในการจับศัตรูที่ว่องไวและลากเข้ามาเชือดในระยะประชิดแต่ยังไงเสียก็ตามนะครับผมแม้ว่าทางบิ๊กโอนั้นจะเน้นการต่อสู้ระยะประชิดเน้นหมัดล้วนๆแต่ว่าอาวุธระยะไกลของบิ๊กโอนั้นก็มีเช่นเดียวกันและแถมยังมีลูกเล่นเยอะกว่าอีกด้วยเริ่มจาก Cannon Party นะครับผมปืนใหญ่ที่ซ่อนในอกหรือไม่ก็ Missile Party นะครับผมที่ซ่อนในช่องท้องโดย2อย่างนี้นะผมมักจะใช้คู่กันเพื่อสร้างหากระสุนที่หนาแน่นและนอกจากนี้นะผมทางบิ๊กโอนั้นก็ยังมีอาวุธที่ดูเป็น super robot หรือไม่ก็ฮีโร่แปลงร่างขึ้นมาบ้างนั่นคือสิ่งที่เรียกว่า Arc Line ซึ่ง Arc Line เนี่ยผมนั่นก็คือการยิงแสงเลเซอร์ออกมาจากตาคล้ายๆกับไซคลอปจาก X-Men โดยหุ่นซีรีส์บิ๊กตัวอื่นนะครับผมก็มีท่านี้มันนั่นถือว่าเป็นอาวุธมาตรฐานซึ่งถ้าเกิดว่าเป็นหุ่นยักษ์ทั่วไปนะครับผมแค่โดนลำแสง Arc Line ไปนัดเดียวนี่ไม่พังก็เดี้ยงแล้วแต่ถ้าเกิดว่าลำแสง Arc Line ยังเอาไม่อยู่นะผมมันนั้นก็ยังมีเวอร์ชันอัปเกรดที่เรียกว่า Chrome Buster มันน่าจะเป็นการยิงลำแสงเลเซอร์สีแดงนะผมจากผนึกที่หน้าผากซึ่งลำแสงของมันนั้นทั้งแรงและกว้างกว่า Arc Line เป็นอย่างมากแต่เวลาใช้ทีนะผมจะต้องเก๊กท่าหน่อยซึ่งการเก๊กท่านี้ผมคาดเดาว่ามันน่าจะเป็นการรวบรวมพลังนะผมเพื่อเพิ่มความแรงนั่นเองแต่ถ้าเกิดว่าไม่ทำการเก๊กท่านะผมมันน่าจะยิงเร็วขึ้นนะและนอกจากนี้ผมมันนั้นจะมีพลาสมากิมเล็กมันน่าจะเป็นการกางแขนและเกาะอกออกสร้างบาลีพลาสมากันได้รอบทีแถมยังใช้ในการกวาดล้างศัตรูเป็นวงกว้างได้อีกด้วยซึ่งในเรื่องนะผมดูเหมือนกับว่าโรเจอร์สมิธนั้นจะจำท่านี้ไม่ได้อาศัยความทรงจำที่แวบเข้ามานะผมจึงสามารถกดสวิตช์ถูกได้ส่วนท่าไม้ตายระยะไกลที่แรงที่สุดของบิ๊กโอนะครับผมนั่นคือโอทันเดอร์มันน่าจะเป็นการกางปืนกลหมุนนะผมที่ซ่อนอยู่ในแขนท่อนล่างตั้งท่าสับมือโล่ที่แขนนั้นก็จะเลื่อนขึ้นแขนนั้นก็จะแยกส่วนบนส่วนล่างปากกระบอกปืนนั้นก็จะโผล่ออกมาโดยในห้องนักบินนะผมจะมีไกปืนพิเศษโผล่ออกมาแทนคันบังคับพอกดไกปืนนะผมจะยิงกระสุนสีชมพูรั รัวๆพร้อมกับสร้างคลื่นพลังงานรูปตัวโอที่ปลายแขนยิงศัตรูจนพรุนได้เป็นรังผึ้งและมันก็จะตามด้วยคลื่นพลังงานโอปิดท้ายแถมศัตรูนั้นยังเกิดระเบิดตูมตามที่มีความแรงเหนือกว่า Sudden Impact อีกต่างหากแต่ถ้าสังเกตดีๆนะผมท่านี้นั้นจะต้องยิงอัดใส่นานพอสมควรเพื่อสะสม damage จึงเหมาะกับศัตรูที่อยู่นิ่งๆมากกว่าเมื่อเทียบกับทาง Sudden Impact ที่ต่อยได้เลยโอทันเดอร์นั้นจะด้อยกว่าเรื่องความเร็วในการโจมตีและการพลิกแพลงและแน่นอนว่าผมว่าอนิเมะหุ่นยนต์ทุกเรื่องนั้นจะต้องมีอาวุธลับมหาปลัยที่โผล่มาช่วงกลางเรื่องซึ่งบิ๊กโอนั้นก็มีเช่นเดียวกันโดยอาวุธของมันนะผมนั่นคือปืนใหญ่ยักษ์ Final Stage ที่ซ่อนไว้ตรงหน้าอกซึ่งขนาดของปืนใหญ่นี้ผมมันก็ดูใหญ่เวอร์จนไม่สมส่วนเอาเสียเลยแต่ก็ช่างมันเถอะครับผมเพราะแม้กระทั่งคนขับทางโรเจอร์สมิธเองเขาก็เพิ่งมารู้ตอนท้ายเรื่องเช่นเดียวกันโดยเวลาใช้นะผมบิ๊กโอนั้นจะแปลงร่างเป็นป้อมปืนยักษ์ยิงลำแสงที่สุดยอดกว่าอาวุธที่ผ่านมาทั้งหมดมีแรงถีบอย่างมหาศาลจึงต้องยิงสมอบูบิดิกทั้งหมดนะผมมายึดตัวหุ่นเอาไว้กับพื้นและพอยิงเสร็จนะครับผมลำกล้องปืนนั้นก็จะถูกสลัดทิ้งใช้ซ้ำไม่ได้และดูเหมือนกับว่ามันจะไร้การป้องกันด้วยนะครับผมแต่ตอนยิงนั้นจะมี barrier พลาสมาคุ้มกันอยู่สรุปแล้วนะครับผมในสายตาของบิ๊กโอนะก็คือผลงานชิ้นเอกที่แนวคิดและการออกแบบเป็นเอกลักษณ์เป็นอันหนึ่งอันเดียวกันในทุกจุดเด่นแม้ว่ารูปร่างมันจะดูเทอะทะนะครับผมแต่มันก็ดูมีศิลปะอย่างชัดเจนสอดคล้องกับแนวเรื่องนะผมที่โหยหาอดีตความลึกลับและความหนักแน่นและแถมไปกว่านั้นนะผมก็คือว่าบิ๊กโอนะมันมี2ซีซั่นนะครับผมซีซั่นแรกในปี 1999 และซีซั่นที่2ในผมในปี 2003 ซึ่งมันก็จะเป็นช่วงยุคสมัยในการเปลี่ยนผ่านนะผมจากการสร้างด้วยฟิล์มมาสู่ดิจิตอลเพื่อหากใครสงสัยนะผมว่า The Big O แท้จริงแล้วมันเป็นเรื่องยังไงกันแน่ซึ่งผมจะสรุปเนื้อเรื่องราวคร่าวๆให้ฟังนะผมก็คือว่าเนื้อเรื่องนี้ setting อยู่ในเมืองที่มีชื่อว่า Paradise City โดยเมื่อ 40 ปีก่อนนะผมเกิดเหตุการณ์หายนะปริศนาบางอย่างเกิดขึ้นทำให้คนบนโลกนะผมสูญเสียความทรงจำเกี่ยวกับประวัติศาสตร์และตัวตนในอดีตไปจนหมดสิ้นผู้คนนะผมใช้ชีวิตอยู่บนซากปรักพังแม้จะจำอดีตไม่ได้แต่พวกเขานะผมก็รู้จักวิธีใช้เทคโนโลยีเครื่องจักรและทำให้เมืองนั้นยังคงอยู่ไปได้โดยตัวเอกของเรื่องนะผมโรเจอร์สมิธจะทำหน้าที่ขับหุ่นยนต์ยักษ์ที่ชื่อบิ๊กโอและมีโดโรธีนะครับผมหุ่น android นั้นเป็นนางเอกซึ่งเธอนะผมก็เปรียบเสมือนกับตัวแทนของเทคโนโลยีจากยุคเก่าที่สาบสูญโดยหุ่นบิ๊กโอนะครับผมที่ทางโรเจอร์นั้นขับนั้นเปรียบเสมือนกับกายเนื้อของพระเจ้าหรือพลังที่ใช้ชำระบาปโดยความทรงจำนะครับผมของชาวเมืองนะก็จะผุดผุดโผล่ๆนะครับผมจากการที่ได้มีสัตว์ประหลาดนะครับผมทำการก่อความวุ่นวายขึ้นในเมืองนั่นเองโดยในตอนจบนะครับผมก็คือว่าได้มีการเฉลยว่าเมืองพาราไดซ์ซิตี้นั้นแท้จริงแล้วมันก็เปรียบเสมือนกับโลกทั้งใบและแถมเมืองพาราไดซ์ซิตี้นะครับผมเปรียบเสมือนกับละครเวทีที่ถูกจัดฉากขึ้นเมืองนี้นะติดอยู่ในวัฏจักรแห่งการวนลูปเมืองทั้งใบนั้นได้ติดอยู่ในโดมขนาดยักษ์ที่เปรียบเสมือนกับโรงถ่ายละครซึ่งคาดการณ์ว่าเมืองพาราไดซ์ซิตี้นั้นน่าจะเป็นส่วนหนึ่งของนิวยอร์กมาก่อนและโลกภายนอกที่นอกเหนือจากเมืองนี้นั้นก็คาดการณ์ว่าน่าจะล่มสลายไปแล้วโดยเมื่อถึงเวลาหนึ่งนะผมหุ่นยนต์ยักษ์ที่มีชื่อว่าบิ๊กวีนัสนั้นจะตื่นขึ้นมาเพื่อทำลายล้างโลกทำการ reset สู่ความว่างเปล่าและเริ่มวัฏจักรใหม่ซ้ำแล้วซ้ำเล่าโดยในตอนจบนะผมทางโรเจอร์นั้นพยายามเจรจากับทางบิ๊กวีนัสเพื่อหยุดยั้งและชะลอการ reset โลกนี้เพื่อให้ชีวิตนั้นยังคงดำเนินต่อไปได้แม้ว่าจะติดอยู่ในวนลูปก็ตามซึ่งดูเหมือนจะกับว่าจะเจรจาสำเร็จด้วยผมก็คือว่าตอนจบนั้นทุกคนนะครับผมก็ไม่ได้ถูก reset แต่ว่าก็ยังใช้ชีวิตนะผมเปรียบเสมือนตัวละครในบทละครต่อไป ในเมืองพาราไดซ์ซิตี้นั่นเอง และเป็นยังไงกันบ้างนะผมสำหรับเรื่องราวของ The Big O ทุกคนคิดเห็นยังไงกับหุ่นรูปทรงดีไซน์อย่างนี้กันบ้าง มันเท่หรือมันดูอัปลักษณ์ยังไงก็เขียนมาบอกกันได้นะครับผมสำหรับวันนี้พบกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับ ซึ่งสุดท้ายนี้ผมหากใครชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และอย่าลืมเขียนคอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะครับผม donate มาได้ทางช่องทางตามหน้าจอที่ปรากฏได้เลยครับหรืออยากจะสนับสนุนช่องทางอื่นก็ใต้ description คลิปนี้ได้เลยนะครับและเดี๋ยวนี้ผม YouTube นั้นก็ยังมีช่องทางใหม่นะผมที่คุณนั้นสามารถสนับสนุนผมได้เพียงให้คุณนะผมกดที่ลิงก์สินค้าของทาง Shopee ที่ผมนั้นได้แปะเอาไว้ และคุณนะผมก็จะก้าวเข้าสู่หน้าของ Shopee เลือกซื้อสินค้าอะไรก็ได้นะครับผมไม่จำเป็นที่ต้องเป็นสินค้าที่ผมได้ทำการแปะเอาไว้เท่านี้ก็ถือว่าเป็นการสนับสนุนผมไกลๆแล้ว ช่วงนี้ขอขายของเยอะหน่อยครับเพราะว่าจะหาทุนไปเดินงานสัปดาห์หนังสือ